เอาละค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Enop Gamer นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในบทที่ แปด แล้วนะคะ บทนี้ชื่อบทว่า ผีบุกบ้านค่ะ โดยที่บ้านของเราเนี่ย ที่จริงปกติบ้านของเรามันจะเป็นกึ่งคาเฟ่กึ่งเกสต์เฮาส์อยู่แล้วเนาะ แล้วก็มีกล้องวงจรปิดในจุดต่างๆนะคะ ช่วงนี้คือจะมียูริกับมิยุนะคะกำลังนอนหลับอยู่ในห้องของทุกคน โดยจะมีเลนนะคะ เลนกับอ่าอะไรนะลุยเนาะ คอยดูกล้องวงจรปิดไว้ให้นะคะ เอาละค่ะ เมื่อยูรินะคะกลับมาจากภูเขานะคะ ก็เหมือนกับว่าแบบนางก็แบบรีบกลับไปพักผ่อนเลยอะไรประมาณนี้เนาะ อือฮึ แล้วก็ส่วนอันนั้นก็เหมือนกันอะไรนะ ยูริเนาะ ยู ไอ้ไม่ใช่สิ มิยุก็พักผ่อนเหมือนกันค่ะ
The surveillance cameras seem to be working.
กล้องวงจรปิด นี่กำลังทำงานอยู่
Now we can see if anything comes to pay us a visit.
ขณะตอนนี้ถ้าเกิดมีสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ อันนี้เมื่อกี้ยูรินะคะ อันนี้มิยุนะคะ
Huh?
Huh?
มีเสียงบางอย่าง โอ้ย นะคะ มีสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ
What's happening?
แล้วก็เกิดขึ้นกับลุยข้างหลังด้วยนะคะ อืม
Huh? Rui, are, are you all right?
ลุย เป็นไงสบายดีหรือเปล่าเนี่ย
I'm fine.
ฉันสบายดี
Don't worry.
อย่ากังวลเลย
Oh.
ลุยไม่สบาย ฉันกังวลเกี่ยวกับเขา ยูริกับมิยุจะเป็นยังไง มันก็ต้องดูในกล้องวงจรปิดก่อน เอาละค่ะ เราจะใช้ก็เราจะดูจากกล้องวงจรปิดนะคะ เกิดอะไรขึ้นกับทุกคน ทำไมทุกคนถึงมีปฏิกิริยาอย่างนั้นนะคะ นี่เลนกับลุยนะคะ ด้านหลังทางเดิน ห้องยูรินะคะ ยูริ มีกระพริบกระพริบกระพริบ นะคะ นี่ห้องของ ฮิโซกะนะคะ เจ้าของบ้าน เอาละค่ะ ตอนนี้มันมีบอกว่า ให้เราไปหาข้อมูลนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับ สิ่งที่เกิดขึ้น บริเวณภูเขานะคะ อันนี้คือข้อมูลเกี่ยวกับ บุคคลที่ ใช้บริการ เนาะ ใช้บริการที่นี่ อันนี้ตำนานกล้องถ่ายรูปค่ะ โอเค หลังจากนั้นเราจะเข้าไป ดูกล้องวงจรปิดกันต่อนะคะ ว่าเจออะไรไหม อันนี้คือห้องนอนรับรอง ที่ฮารุกะเคยนอน แล้วก็ฮารุกะก็ได้ ออกไปกับผีเพื่อนของตัวเองนะคะ โอเค ยูริไม่เป็นไร ห้องฮิโซกะโอเค ห้องมิยุโอเค อุ้ย มีบางสิ่งบางอย่างค่ะ มีบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งจำได้ว่าเขาคือใคร ถ้าอยากรู้นะคะ กลับไปดูที่บทที่สองนะคะ ดูบทที่สองสยองมาก ขอบอกเลย เดี๋ยวเราจะไปเช็คดูก่อน เมื่อกี้นางเดินไปทางเนี้ย และนางก็หายไป ไม่มีอะไร แต่มีเอกสารค่ะ ดูเอกสารหน่อยนะ เป็นไดอารี่ของยูริค่ะ ยูริโน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊ก สมุดจดอะ สมุดจดของยูรินะคะ อือฮึ มันก็ไม่มีอะไรนี่นา แล้วผีที่เดินเมื่อกี้หายไปเลยเนี่ย เดี๋ยวลองไปดูกล้องวงจรปิดกันอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ห้องพักรับรอง มีทางเดิน นี่ทางเดินเข้าทางประตูหลัง หน้าห้องยูริ <gasps> มีบางสิ่งบางอย่างค่ะ บางสิ่งบางอย่างอยู่กับยูริ ต้องให้พระเอกของเราไปช่วยแล้ว อะไรอ่ะ ต้องเดินไปด้านหลังนะคะ ซ้ายมือนี่ห้อง ฮิโซกะ นะคะ ที่เราตามหาอยู่นะคะ อ๋อ นั่นไง ฟุยุฮิค่ะ เป็นผีไปแล้ว ระวังตัวให้ดีนะคะ แต่ฟุยุฮิตอนตอนนี้เราปราบไม่ยากเลย เพราะว่า อืม หนึ่ง สอง สาม มันจะมีตอนที่นางปาดคอตัวเองนะคะ นี่ปาดคอตัวเอง อ่า นี่นะคะ คมมีด คมมีดตรงเนี้ย ถ้าเราโดนคือตายเลยนะ เตรียม ไม่ได้ ต้อง X X X หลบไม่ได้อีกแล้ว หนึ่ง นี่แน่ โอ้ไม่ได้ พื้นที่มันจำกัดอะค่ะ ค่อนข้างที่จะยาก ไม่ได้ค่ะ เป็น ฟุยุฮิตอนนี้ยังไม่อันนี้นะคะ ตายแล้ว เก็บเก็บเก็บ เก็บวิญญาณ ชุบ อ่า โอเค แล้วปุ๊บ ตรงหน้าต่างมีอะไรไหม ไม่มีนะคะ มาดูนี่ก่อนดูหน่อยสิ อ๋อ มีคนเดิน แล้วมีอะไร ตรงไปแล้วคนเดินใน ห้องโถงนู้น เราจะลองเข้าไปดูใน ห้องที่มีผีเดินเข้าไปเมื่อกี้นะคะ เป็นห้องของฮิโซกะเอง ห้องนี้เนาะ นี่คือห้องของฮิโซกะนะคะ ก็จะมี เอกสารอยู่สองชุด นะคะ อันนี้อ่า อะไรนะ ผู้หญิงอะไรสักอย่าง อ่านไม่ทัน นี่การแต่งงานกับผี เป็นอะไรที่สยองขวัญมาก นะนั่นไง แวบ ดีนะที่มาในลักษณะที่ ยังเป็นตัวตัวอยู่ <laughs> เอาล่ะ ไปดูกล้องวงจรปิดกันต่อค่ะ ว่าตอนนี้คือมีแค่นี้ เนาะที่เราเห็นนะ แอบส่องดูนิดนึง ห้องมิยุอยู่ตรงนั้น ดูอีกก็ยังนั่งอยู่ที่เดิมนะคะ โอเค นี่ห้องฮิโซกะ ห้องอ่ามิยุนะคะ ห้องน้ำชา ทางเดิน มีห้องของเราโอ๊ย อันนี้ฮารุกะค่ะ นะที่จริงนางตายไปแล้วนะ ฮารุกะ โดน ฟูยุฮิพาไป ตอนแรกฮารุกะนอนอยู่ห้องนี้แหละค่ะ แล้วเอาไปมาโดนผีพาไป เมื่อกี้ที่เราเห็นก็ ก็ไม่ใช่คนสิ มี บางสิ่งบางอย่างนะคะ มีกระดาษโน้ตด้วย กระดาษโน้ต นะมันก็คือกระดาษโน้ตของฟูยุฮินั่นแหละ หน้าห้องยูริ โอเคยูริไม่เป็นไรแล้วนั่นนั่นนั่นฮารุกะ ที่เราเดินออกไปนะ จะเจอไหม ไม่เจอนะคะไม่เจอฮารุกะเลย แล้วฮารุกะหายไปไหน ฮิสุกะ นั่นไงฮารุกะ คุณเห็นไหมคะอยู่มุมล่างซ้ายเมื่อกี้นะคะเราต้องรีบไปช่วยแล้วอ่ะ นะฮะถ่ายทันอยู่ นี่แน่ นี่คือผีฮารุกะค่ะ โอเคเธอไม่เป็นไรละ เควสก็บอกว่าให้ไปกล้องวงจรปิดต่อแต่เราเก็บของนิดนึง นี่คือ ประวัติอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นิยายเกี่ยวกับพระอาทิตย์ตกอะไรประมาณนั้นเนาะ ตำนานพระอาทิตย์ตกเออ เทลมันจะเป็นเกี่ยวกับตำนานเนาะ ตำนานอะไรว่ากันอีกที เอ๊ะ ทีวี เปิดได้ โอ้ย นี่แหละค่ะผีฮารุกะค่ะ เตรียมตัวนะคะ หนึ่ง สอง นี่ไงหนึ่ง สอง สาม สาม ค่ะ พยายามต้องตั้งระยะห่างเอาไว้ให้ให้มากๆนะคะ เพราะว่า จังหวะมันวิ่งมา ถ้าใกล้เกินไปมันจะไม่เจอ จังหวะนั้นนะคะ รอบนี้ โอเคหนึ่ง สอง ได้แค่สองจังหวะค่ะสองจังหวะ อะไรอีกโอ้ จังหวะจะลอย ฉันจะพาเธอลอยอันนี้พุ่งแน่ ไม่ใช่ จะ เรียบร้อยค่ะ ฮารุกะฉันอุตส่าห์ช่วยเธอแล้วนะ แต่เธออ่ะดันตามผีไปฉันช่วยอะไรเธอ ไม่ได้หรอก โอ้ อันนี้ผีเดินดินกินข้าวแกง นี่ห้อง ว้านี่คือ ร้านคาเฟ่ค่ะ ผีอยู่เต็มร้านคาเฟ่เลย ว้าเราจะต้องเข้าไปปราบผี ห้องมันค่อนข้างที่จะแคบนะคะโอเควันนี้ พี่นพขอจบกัน เล่นเกม ตอนที่ แปดนะคะเพียงแค่นี้ก่อนเนาะให้ไงขอเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดติดตามนะคะและพบกันใหม่ในตอนที่ แปดจุดสอง นะคะไปก่อนนะคะบ๊ายบายตอนต่อไปจะต้องฆ่าผีให้หมด